อาลัยนาทภูวนัย อดีตพระเอกดังเสียชีวิตแล้ว ล่าสุดมีการแจ้งข่าวเศร้า เมื่อทางด้านของนาทภูวนัย อดีตพระเอกชื่อดังระดับตำนานของวงการภาพยนตร์ ได้จากไปอย่างสงบในวัย 79 ปี ก่อนหน้านี้นาทภูวนัยได้ล้มป่วยและมีภาวะน้ำท่วมปอด ซึ่งแม้จะมีอาการดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดแล้ว นาทภูวนัยก็ได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางแฟนๆที่ส่งข้อความอาลัยต่อการจากไปกันจำนวนมาก ขณะที่ตู่จารุศิริภูวนัย ลูกสาวของนาทภูวนัย ซึ่งเป็นนักแสดง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อกล่าวอาลัยถึงคุณพ่อบอกว่า ไม่มีอีกแล้วพ่อของฉัน หนูรักพ่อมากที่สุดในโลกเลยนะคะ สำหรับนาทภูวนัยเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักแสดงผู้มีความสามารถ โดยเริ่มต้นเข้าสู่วงการภาพยนตร์ตั้งแต่ปี 2514 และมีผลงานโด่งดังมากมาย เช่น คู่กรรม น้ำซ้อทราย ซึ่งผลงานที่สร้างชื่อเสียงและทำให้เป็นที่ยอมรับอย่างสูงก็คือคว้ารางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประจำปี 2516 ถึง 2517 จากภาพยนตร์เรื่อง ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ ซึ่งแสดงคู่กับภาวนาชนะจิต และภัทราวดีศรีไตรรัตน์ นอกจากบทบาทในฐานะพระเอกแล้วนั้น ทางนาทภูวนัยยังเป็นที่รู้จักในนามของการรับราชการควบคู่ไปกับการแสดงมาโดยตลอด โดยตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณนาทภูวนัยมาณที่นี้ด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ